สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์นะครับที่ Impact เมืองทองธานี และตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ มุ้งลวดนิรภัยมาเจสเทคนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าบูธของมุ้งลวดนิรภัยมาเจสเทควันนี้ที่มาร่วมงานบ้านและสวนนี่สินค้าอะไรบ้างนะครับ เดินเข้ามาเลยครับ ก็จะมีทั้งประตูบานเปิดคู่ตะกี้ที่เราถ่ายให้เห็นหน้าบ้านนะครับ ก็อยากจะบอกลูกค้าว่าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะติดตั้งได้ไหมบ้านอยู่แล้วติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้หมดนะครับ มีทั้งรุ่นพรีเมียมนะครับ ซึ่งก็จะเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ล่าสุด Perp Series อันนี้เป็นต้องบอกว่าขายดีที่สุดนะครับณตอนนี้เพราะว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่ารุ่นพรีเมียมเนี่ย 40%เริ่มต้นตารางเมตรหนึ่งประมาณแค่ 10,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าดูดีๆว่าถ้าเอาไปติดตั้งแล้วเนี่ยแน่นอนมันสวยกว่าเหล็กดัดนะครับ แล้วก็เป็นมุ้งลวดในตัวให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ นี่คือหน้าตาของบูธนะครับ ก็จะมีทุกประเภทบานให้ลูกค้าได้ เห็นบานตัวอย่างของเรานะครับ แล้วก็จะมีบานโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งประตูบานเปิดเดี่ยวนะครับ จะมีทั้งรุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่น Perf นะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกตามงบประมาณได้เลย แล้วก็จะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ประตูบานเปิดเดี่ยว ก็มีส่วนลดให้อีก 15% นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำให้รู้จักกับเซลล์ของเรานะครับด้านนี้ครับ มาอันนี้น้องแอนนะครับ อันนี้น้องแอนก็จะเป็นเซลล์ที่ ดูแลลูกค้าอยู่ในบูธนะครับ น้องแอนอยากจะพูดอะไรกับลูกค้าหน่อยไหมครับ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ ยังไม่ได้แวะมางานนะคะ ก็ให้มางานบ้านและสวนนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆนะคะ แล้วก็ ส่วนลูกค้าคนไหนที่จองกับแอนไว้ หรือว่ายังไม่ได้ผลิตก็เดินมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาค่ะ
ใช่ น้องแอนก็ ต้องบอกว่าเป็นเซลล์ที่อยู่กับเรามานานนะครับ ก็มีความเชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าอยากจะถามว่ามุ้งลวดนิรภัยใช้ยังไงติดตั้งแบบไหนยังไง
สอบถามข้อมูลได้
น้องแอนยินดีให้คำตอบในบูธได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ส่วนน้องเอิญตอนนี้พยายามจะเรียกนะฮะแต่ไม่ยอมเดินมานะฮะน้องเอิญมาเลยครับ
ค่ะ
แอนหมดหน้าที่แล้วไปได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องเอิญนะครับเซลล์อีกท่านหนึ่งในบูธนะครับที่จะดูแลลูกค้านะครับตลอด 10 วันนี้นะครับ น้องเอิญมีอะไรจะคุยกับลูกค้าที่ดูอยู่ในคลิปนี้ไหมครับ
ได้ค่ะ มาเจอเอิญที่บูธได้นะคะ อยู่ Challenger 3 ประตู 1 ค่ะ
Challenge 3ประตู 1 เสาที่ 37 ตัดกับเสา I นะครับ น้องเอิญก็จะเป็นเซลล์ที่อยู่กับเรามานานเหมือนกันนะครับ ให้ข้อมูลสินค้าได้ทั้งรุ่น Perp Series แล้วก็รุ่น Premium Series ไม่ต้องกังวลนะครับ แวะมาหาเราเริ่มวันนี้หมดอีกทีคือวันที่ 6 พฤศจิกาวันอาทิตย์วันสุดท้าย
Easy to see.
ฝากด้วยนะครับ อยากให้แวะมากับบูธ ของ Majestec ครับ
You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in.